สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมสามารถโฉมสะอาดนะครับ ทักทายหนุ่มหาดใหญ่ด้วยนะครับ ทักทายเข้ามา เมื่อวานนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ วันนี้มาดูหัวพานา AK88 นะครับ มีแต่หัวครับ เป็นหัวไบแอมนะ ตัวนี้ 2,800 วัตต์นะครับ เสียงดีครับ ใช้ได้ขยายกับวิทยุนะครับ ปุ่มวอลลุ่มใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง ครับ เป็นชุดไบแอม ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น ช่อง AUX นะครับ ชุดไบแอมครับ ต่อลำโพงได้ คู่หน้า2ตัวนะครับ ลำโพง ตู้หนึ่งจะออกมา2คู่แบบนี้ครับ ครับ ช่องล่างเป็นเซนเซอร์ surround นะครับ ต่อได้ครับเสียงออก ครับ ช่องด้านนี้เป็น AUX นะครับ เอาเสียงเข้าจาก โทรศัพท์ หรือลำโพงบลูทูธนะครับ สภาพหัวยังสวยนะครับ ไฟหน้าจอชัดเจน นะครับ ใช้เป็นแอมป์ขยายกับวิทยุนะครับ พนา AK88 นะครับ 2,800 วัตต์ ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ